สัปดาห์นี้เรามาต่อด้วยการทดสอบประสิทธิภาพของรองเท้าแตะวิ่งคู่นี้กันครับกับ CHEETAR รุ่น ULTRA Running รองเท้าแตะวิ่งที่ออกแบบโดยนักวิ่งและการทดสอบวิ่งครั้งแรกจะให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างจะยิ่งวิ่งยิ่งนุ่มยิ่งใส่ยิ่งสบายหรือเปล่าวันนี้มีคำตอบแน่นอนครับ การทดสอบวิ่งครั้งแรกกับรองเท้าแตะวิ่งแบรนด์ไทยน้องใหม่ที่มีชื่อว่า CHEETAR รุ่น ULTRA Running คู่นี้นะครับตอนแรกผมตั้งใจที่จะวิ่งให้ได้10 กิโลเมตรแต่ปรากฏว่าพอไปวิ่งจริงเนี่ยวิ่งได้เพียงแค่7 กิโลเมตรเท่านั้นเองที่เหลือเดินเอาครับ <laughs> เนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ3 สัปดาห์เนี่ยผมพักยาวเลยนะครับหลังจากที่พักฟื้นร่างกายจากอาการป่วยนะครับผมเป็นหวัดถึง2รอบด้วยกันนะแล้วก็ทำให้ความฟิตของผมเนี่ยโอ้โหลดฮวบลงไปเยอะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยในการทดสอบวิ่งครั้งนี้ผมก็จะพูดถึงความรู้สึกแรกนะครับที่ได้ลองสวมใส่รองเท้าแตะวิ่งคู่นี้นะครับว่าจะให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับจะนุ่มจะสบายเท้าเหมือนที่สโลแกนเขาบอกไว้ว่ายิ่งวิ่งยิ่งนุ่มยิ่งใส่ยิ่งสบายจริงหรือเปล่านะครับวันนี้ก็จะมีคำตอบเบื้องต้นให้เพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บข้อมูลแล้วนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปของขอนแก่น International Marathon นะครับซึ่งผมจะนำรองเท้าแตะวิ่งคู่นี้ ไปลงทำการแข่งขันในระยะฮาล์ฟมาราธอนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ทดสอบวิ่งกับรองเท้าแตะวิ่งคู่นี้เกิน 20-30 กิโลเมตรไปแล้วเนี่ยลองคอมเมนต์มาเล่าถึงความรู้สึกของรองเท้าแตะวิ่งคู่นี้ว่าให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับอย่างน้อยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่อยากจะลองทดสอบรองเท้าแตะวิ่งคู่นี้นะครับโอเคครับคราวนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นที่ผมจะพูดถึงความรู้สึกที่ได้นำไปทดสอบวิ่งครั้งแรกเนี่ยเรามาย้อนความทรงจำกันสักนิดหนึ่งครับว่าตอนที่ลองสวมใส่รองเท้าแตะวิ่งคู่นี้ครั้งแรกจะให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ความรู้สึกแรกในการสวมใส่รองเท้าแตะวิ่ง CHEETAR รุ่น Ultra Running คู่นี้ก็ถือว่าสวมใส่ง่ายมากๆนะครับตามสไตล์รองเท้าแตะทั่วไปส่วนความนุ่มของรองเท้าแตะวิ่งคู่นี้ก็ถือว่าไม่ได้นุ่มอะไรมากมายนะครับออกจะไปในทางแน่นๆเฟิร์มๆด้วยซ้ำนะครับโดยเฉพาะวัสดุ EVA ที่เป็นสีส้มนะครับค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกแน่นอยู่พอสมควรเลยแต่พอได้ลองทดสอบด้วยการกระโดดและการดิวดูแล้วกลับรู้สึกว่าในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกถือว่าทำได้ดีมากๆก็ไม่ได้รู้สึกดิบกระด้างอะไรจนเกินไปและก็ยังตอบสนองได้ดีด้วยแต่เนื่องจากในห้องของผมนะครับพื้นปูด้วยกระเบื้องยางครับดังนั้นการทดสอบด้วยการกระโดดและการดริลเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับตอนที่นำไปทดสอบบนพื้นถนนจริงคือพูดง่ายๆไม่เหมือนกันเลยครับก็เพราะว่าพอได้ลองเดินบนพื้นถนนจริงที่มีความหนาแน่นที่มากกว่ามันมีแรงสะท้อนที่ส่งกลับมาค่อนข้างที่จะมีความกระด้างอยู่คือพูดง่ายๆเลยว่าในช่วงแรกเราไม่ได้สัมผัสถึงความนุ่มของรองเท้าแตะวิ่งคู่นี้เลยก็เลยทำให้ในช่วงแรกนะครับผมต้องนำรองเท้าคู่นี้ครับเดินนวด1รอบสวนรถไฟก่อนเลยนะก็กินระยะทางไปประมาณ2กิโลเมตรกว่าๆนะครับเพื่อที่จะให้ตัวรองเท้าเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นที่ดีขึ้นนะครับถึงจะออกวิ่งได้นะครับและการทดสอบวิ่งในครั้งนี้ผมได้ทำการทดสอบวิ่ง2แบบด้วยกันก็คือแบบแรกวิ่งโดยที่สวมใส่ถุงเท้าและแบบที่2วิ่งโดยไม่ต้องสวมใส่ถุงเท้าว่าจะให้ความรู้สึกแตกต่างมากน้อยแค่ไหนมาถึงตรงนี้แล้วผมขอพูดถึงเรื่องของไซส์รองเท้าสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีผลในเรื่องของการสวมใส่ถุงเท้าด้วยนะครับเวลาเลือกไซส์รองเท้านะครับก็สามารถเลือกตรงไซส์กับความยาวเท้าของเราได้เลยนะครับสมมติว่าเพื่อนๆมีความยาวเท้า 26 เซนติเมตรเพื่อนๆก็เลือกไซส์ที่ 26 ได้เลยนะแต่ปัญหามันมีอยู่นิดนึงก็คือว่าในส่วนของนิ้วก้อยของผมเนี่ยมันจะล้นออกจากขอบของรองเท้าตรงนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ผมก็เลยลองเพิ่มไซส์นะมาอีก1เซนซึ่งก็สามารถสวมใส่ได้นะครับคู่นี้ไซส์ 27 นะครับนี่อันนี้ระบุไว้ไซส์ 27 นะแต่คราวนี้ผมลืมนึกไปว่าเมื่อเราเพิ่มไซส์ไปแล้วเนี่ยสเกลของรองเท้ามันก็ใหญ่ตามขึ้นมานะครับคราวนี้มันมีผลในเรื่องของการสวมใส่ถุงเท้านิดนึงก็คือในส่วนของหูคีบตรงนี้ครับ มันมีความหนาเพิ่มขึ้นไงมันก็เลยทำให้เวลาเราสวมใส่ถุงเท้าแล้วลองสวมใส่รองเท้าไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้สึกอึดอัดพอสมควรนะครับแต่เวลาเราไม่ได้ลองสวมใส่ถุงเท้าเนี่ยกลับรู้สึกว่ามันสวมใส่สบายมากกว่าเพียงแค่ว่าความกระชับอาจจะสู้ไม่ได้เท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับก็ยังสามารถวิ่งได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะให้ในส่วนของหูคีบมีความยืดหยุ่นที่ดีมากกว่านี้การทดสอบวิ่งในครั้งนี้ผมจะใช้ความเร็วในระดับเพส6ถึงเพส5นะครับอาจจะไม่ได้นำมาวิ่งช้าเนื่องจากว่าต้องการที่จะนวดรองเท้าเนี่ยให้มันมีความยืดหยุ่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับส่วนความรู้สึกที่ได้ลองทดสอบวิ่งเป็นระยะทางรวมทั้งสิ้น3รอบสวนรถไฟหรือประมาณ7กิโลเมตรกว่าๆนะครับก็ถือว่ารองเท้าแตะวิ่ง CHEETAR รุ่น ULTRA Running คู่นี้ก็เริ่มมีความยืดหยุ่นที่ดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่าในตอนนี้อาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความนุ่มอะไรมากมายแต่ก็ยังให้ความรู้สึกที่สบายกว่าในช่วงที่ได้ทดสอบวิ่งในช่วง 1-2 กิโลเมตรแรกนะครับความรู้สึกที่ผมค่อนข้างประทับใจนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกนะครับผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ให้การดูดซับแรงกระแทกได้ดีโดยเฉพาะในส่วนของตรงบริเวณหน้าเท้าบริเวณนี้นะครับเวลาเราลงเท้าไปปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะดูดซับแรงกระแทกได้ดีแต่จะมีปัญหาในส่วนของตรงส้นเท้านะตั้งแต่กลางเท้าตรงถึงส้นเท้าตรงเนี้ยถ้าลงแบบใครที่ลงส้นเท้าเนี่ยจะรู้สึกถึงความกระด้างเยอะอยู่พอสมควรเลยก็เลยทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยเวลาเราลงเท้าเนี่ยมันเหมือนถูกบังคับให้ลงหน้าเท้านะครับเพราะว่าถ้าลงส้นเท้าเนี่ยแน่นอนจะสัมผัสถึงความกระด้างค่อนข้างที่จะชัดเจนแต่ไม่ได้ถึงกับดิบนะครับเมื่อไปเปรียบเทียบกับรองเท้าผ้าใบทั่วไปเนี่ยโอ้โหผมเจอรองเท้าที่มันดิบกว่านี้เยอะแต่คู่นี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่มีความกระด้างอยู่พอสมควรในช่วงแรกนะครับส่วนเรื่องของการตอบสนองเนี่ยผมมองว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนในช่วงแรกนะครับเนื่องจากว่าในส่วนของโฟม EVA ที่มันเป็นสีส้มที่ให้ความรู้สึก firm เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหนึบอยู่พอสมควรนะครับมันทำให้ความรู้สึกในการเด้งส่งเนี่ยอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนักถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบความแตกต่างของรองเท้าแตะวิ่งคู่นี้กับรองเท้าแตะวิ่งทั่วไปเนี่ยผมต้องบอกเพื่อนๆเลยว่า ผมอาจไม่มีข้อมูลเลยนะครับเนื่องจากว่าผมเพิ่งกลับมาใส่รองเท้าแตะวิ่งในรอบ3ปีนะครับดังนั้นเนี่ยความรู้สึกที่เคยสวมใส่รองเท้าแตะรุ่นก่อนๆนี้ลืมไปหมดแล้วนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าเปรียบเทียบกับรองเท้าผ้าใบเนี่ย มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความคล้ายนะครับก็คือ Saucony Kinvara นะครับใครที่ใส่ Kinvara รุ่น 13 รุ่น 14 เนี่ยผมว่าความรู้สึกเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับก็คือจะให้ความรู้สึกที่เวลาเราวิ่งช้านะครับอาจจะไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะครับต้องวิ่งเร็วอาจจะวิ่งด้วยความเร็วประมาณ pace 6 pace 5 pace 4แล้วก็อาจจะต้องใช้พละกำลังอยู่พอสมควรถึงจะวิ่งได้สนุกนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่วิ่งช้าจะ ไม่สนุกกับรองเท้าคู่นี้นะมันอยู่ที่ความรู้สึกว่าเพื่อนๆชื่นชอบกับความรู้สึกของรองเท้าคู่นี้ด้วยหรือเปล่าแต่ด้วยความที่ว่าผมเคยเจอโฟมของรองเท้าที่ให้ความรู้สึกหนึบๆแน่นๆประมาณนี้ผมรู้สึกว่ามันควรที่จะวิ่งด้วยความเร็วถึงมันจะมีความสนุกมากกว่าเท่านั้นเองนะครับ หลังจากที่ได้ลองทดสอบวิ่งโดยการสวมใส่ถุงเท้ามาแล้วนะครับคราวนี้เราลองมาทดสอบวิ่งด้วยการไม่สวมใส่ถุงเท้าดูบ้างนะครับว่าจะให้ความรู้สึกอย่างไรพอได้ลองถอดถุงเท้าออกไปแล้วนะครับกลับรู้สึกว่าง่ามนิ้วของผมเนี่ยมีความสบายไม่ได้อึดอัดเหมือนตอนที่สวมใส่ถุงเท้าเลยนะครับแต่ก็ต้องแลกมาด้วยเรื่องของความไม่กระชับนะครับเนื่องจากว่ารองเท้ามันมีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิมจะแตกต่างกับตอนที่สวมใส่ถุงเท้าที่จะให้ความรู้สึกที่กระชับมากกว่าการทดสอบวิ่งแบบที่ไม่สวมใส่ถุงเท้าเนี่ยผมก็วิ่งได้อีก1รอบของสวนรถไฟนะครับก็ประมาณ2กิโลครึ่งนะครับคราวนี้มันเจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่งเนื่องจากว่าผมเป็นคนที่มีผิวเท้าที่ค่อนข้างบอบบางนะครับแล้วด้วยความที่ว่าพอเราเพิ่มไซส์รองเท้ามาอีก1เซนนะครับแล้วก็พอรองเท้ามันมีความยืดหยุ่นแล้วเนี่ยมันก็เกิดความไม่กระชับก็เลยทำให้ในส่วนของนิ้วหัวแม่เท้าของผมเนี่ยมันมีอาการเสียดสีแล้วทำให้เกิดอาการพองเกิดขึ้นคือโดยปกติเวลาผมวิ่งนะครับผมจะทาโรลออนเพื่อป้องกันการเสียดสีนะและในครั้งนี้ผมทาเพียงแค่ง่ามเท้าเท่านั้นเองนะครับลืมทาในส่วนของหัวแม่เท้านะครับก็เลยทำให้การทดสอบวิ่งโดยการที่ไม่สวมใส่ถุงเท้าเนี่ย ก็วิ่งได้เพียงแค่1รอบสวนรถไฟเท่านั้นเองเพราะว่าถ้าวิ่งมากกว่านั้นผมว่ามันต้องมีอาการพองเกิดขึ้นแน่นอนนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้เริ่มหวั่นใจมาบ้างแล้วนะครับว่าถ้าจะนำรองเท้าแตะวิ่งคู่นี้ไปลงทำการแข่งขันที่ขอนแก่นอินเตอร์เนชั่นแนลมาราธอนแล้วเนี่ย ผมจะเลือกอะไรดีนะครับว่าจะวิ่งโดยสวมใส่ถุงเท้าหรือโดยไม่สวมใส่ถุงเท้านะครับถ้าสวมใส่ถุงเท้าแน่นอนเราเจอปัญหาเกี่ยวกับตรงหูคีบตรงนี้นะครับที่เราเพิ่มไซส์รองเท้าขึ้นมาเนี่ยก็จะรู้สึกอึดอัดนะครับหรือถ้าเราไม่สวมใส่ถุงเท้าเลยนะครับก็เสี่ยงต่ออาการนิ้วพองได้นะครับเดี๋ยวต้องไปดูที่หน้างานอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะเลือกวิ่งด้วยวิธีไหนนะครับส่วนเรื่องของการยึดเกาะก็ถือว่าทำได้ดีทุกสภาพพื้นผิวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนพื้นดินหรือว่าพื้นผิวที่มีความเปียกชื้นนะครับก็สามารถยึดเกาะได้ดีโดยเฉพาะพื้นผิวที่มีความเปียกนะครับยึดเกาะได้ดีมากๆดังนั้นเรื่องความลื่นนะครับหายห่วงไปได้เลยครับ มาดูความทนทานของพื้นเอาโซกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมเห็นเพียงแค่มันเริ่มเป็นขุยๆนะแต่แบบไม่ได้หลุดล่อนอะไรมากมายนะก็ถือว่าการเลือกใช้วัสดุ EVA ของ Cheetar รุ่น Ultra Running คู่นี้ถือว่าเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคราวนี้เรามาดูความยืดหยุ่นกันครับนี่ผมงอได้แบบง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะลองบิดดูบ้าง นะโอเคเลยนะครับถือว่า การ ยืดหยุ่นของ โฟม EVA นะครับค่อนข้างที่ว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมนะลองบีบดูนะครับเนี่ยสัมผัสถึงความแตกต่างได้ชัดเจนเลยนะครับในส่วนของ EVA ชั้นบนนะครับนุ่มขึ้นนะครับส่วนชั้นล่างเป็นไงบ้าง ชั้นล่างยังคงมีความแน่นนะครับในส่วนของส้นเท้านะ ลองในส่วนของหน้าเท้าอ๋อหน้าเท้านุ่มกว่านะครับดังนั้นเนี่ยรองเท้าแตะวิ่งคู่นี้อาจจะต้องใช้เวลาในการนวดอีกสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะทำให้การยืดหยุ่นของ EVA เนี่ยมันยืดหยุ่นได้ดีกว่านี้และอาจจะทำให้สวมใส่ได้สบายกว่านี้ก็ได้นะก็ต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวคลิปของขอนแก่น International Marathon ผมจะมาเล่าความรู้สึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าความยืดหยุ่นของรองเท้าแตะวิ่งคู่นี้จะยืดหยุ่นไปในทางทิศทางไหนจะนุ่มขึ้นสบายขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า หลังจากนี้ก็อีกหลายสัปดาห์นะก็น่าจะเก็บระยะสะสมเกิน50กิโลเมตรไปแล้วนะครับก็น่าจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างไปจากตอนนี้นะครับโอเคคราวนี้เรามาดูเรื่องของราคาของรองเท้าแตะคู่นี้กันบ้างครับ ราคาเพียง 960 บาทเท่านั้นเองและเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อรองเท้าแตะวิ่ง CHEETAR รุ่น Ultra Running ได้ตามช่องทางนี้เลยครับและในช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเพื่อนๆด้วยนะครับก็คือจะแถมสายรัดให้ในมูลค่า 125 บาทด้วยนะครับก็ต้องรีบไปจับจองเป็นเจ้าของโดยด่วนเลยนะครับก็เพราะว่าคอลเลกชันสีนี้นะครับสีดำส้มเนี่ยผลิตมาเพียงแค่ 1,100 คู่เท่านั้นเองและผมก็ได้ข่าวมาว่าบางไซส์ขายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยไซส์ที่เหลือนะครับถ้าใครสวมใส่ได้รีบจับจองเป็นเจ้าของโดยด่วนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะต้องรอคอลเลกชันสีใหม่ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักใหญ่เลยนะครับกว่าที่เขาจะผลิตมาจำหน่ายให้เพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้รีบไปเช็คไซส์โดยด่วนเลยนะครับว่าจะมีไซส์ที่ตรงกับเท้าของเราด้วยหรือเปล่านะครับก็จะได้มา ลองสวมใส่นะครับลองวิ่งกับรองเท้าแตะวิ่งน้องใหม่คู่นี้นะครับกับ CHEETAR รุ่น Ultra Running นะครับและเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบและอยากติดตามผลงานของผมต่อไปง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่เพื่อนๆกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อนๆจะได้ชมคลิปของผมก่อนใครและอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมรองเท้าแตะ CHEETAR รุ่น Ultra Running คู่นี้นะครับในการแข่งขันวิ่งที่ขอนแก่น International Marathon นะครับในระยะ Half Marathon นะครับว่าผมจะสามารถพิชิตด้วยการสวมใส่รองเท้าแตะวิ่งคู่นี้ได้หรือเปล่านะครับก็ติดตามชมกันด้วยนะครับส่วนในสัปดาห์นี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับสวัสดีครับ